สวัสดีครับ บทเรียนวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการหา major scale แบบง่ายๆ เราจะอยากรู้ว่า major scale นั้นมีกี่ sharp กี่ flat นะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือจะมีอยู่ สี่ หัวข้อนะ หัวข้อที่ หนึ่ง major scale ที่ไม่มีเครื่องหมาย sharp และ flat คือ C major ข้อนี้คือเราต้องจำไว้ว่า C major เป็นสเกลเดียวที่ไม่มี sharp และ flat ข้อที่ สอง major scale ทาง sharp มีอยู่เจ็ดบันไดเสียง คือ G D A E B F sharp C sharp ทีนี้เราจะคิดแบบง่ายๆเลยว่าอยากจะรู้ว่าสเกลพวกนี้ติดกี่ sharp นะครับ ก็ชูนิ้วขึ้นมา เริ่มจากตัว C นะ อิง C major เป็นหลัก โด แล้วก็ไป ห้า ตัว โด เร มี ฟา ซอน แสดงว่าอะไร G major ติดหนึ่ง sharp ซอน ลา ที โด เร D major สอง sharp เร มี ฟา ซอน ลา สาม sharp ลา ที โด เร มี E major ติด สี่ sharp มี ฟา ซอน ลา ที G major ติด ห้า sharp หรือ B major นะ ที โด เร มี ฟา F sharp major หก sharp ฟา ซอน ลา ที โด แสดงว่า C sharp major ติดอยู่ เจ็ด sharp นะ นี่แบบง่ายๆเลย ข้อที่ สาม major scale ทาง flat จะมีอยู่ เจ็ด บันไดเสียง คือ F B flat E flat A flat D flat G flat แล้วก็ C flat major สังเกตไหมว่าชื่อสเกลจะต้องมี flat กำกับอยู่ยกเว้นสเกล F นะ นี่คือต้องจำง่ายๆเลย อะ ทีนี้จะนับสวนทางกัน เริ่มจากตัวโด นับลงไปทีละ ห้า ตัว โด ที ลา ซอน ฟา นะ ก็คือนี้ นับลงมา ฟา มี เร โด ที นะ ก็คือติดสองแฟลต ที ลา ซอน ฟา มี ก็คือ E flat นะ ติดสามแฟลต มี เร โด ที ลา ติดสี่แฟลต ลา ซอน ฟา มี เร ติดห้าแฟลตนะ เร โด ที ลา ซอน G flat ติดหกแฟลต ซอน ฟา มี เร โด C flat major ติดเจ็ดแฟลต ง่ายไหมครับ อ่า โครงสร้างสเกลที่เราต้องรู้คือข้อ สี่ นะ คู่ที่ห่างกันครึ่งเสียงคือคู่ สาม สี่ และ เจ็ด แปด